ยังได้อยู่ว่าสั่นมาเชิญ อนุโมทนาบุญเด้อแม่เด้
ขอบคุณค่ะ
อ ครับ อนุโมทนาบุญที่คุณแม่ให้มา บัดนี้ฟังก่อนล่ำนั่งไอครับพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ยไอ้นั้นก็มาทอดได้ยินว่าพาบงงงพอ อ่านเมาอ่าน บาดพังอานุมา ไอ ว่านี่บ่ คนเขาว่าว่าผาแดงกะตัดนุ่มกำลังหัวยุ่มยุ่มขันมากไอไอ พี่น้องเอ๋ยดวงอ่อนลักความกำลังพามาเข้าในบางหัวใจไอ้นางตกเทินเหลียวบังพี่ชายจนอา คาง แล้วนางจังยอมือไหวสวัสดีพระเจ้าพี่ยอกันว่าลีกับทั้งผู้มาเกี่ยวท่านยอน้อมเยือนถวาย
ล่ำไปแน่พักไปนั่เพราะว่าพิศมัยตอนนี้กำลังไข่บ่ทันเศร้า
พี่น้องเอ๋ยแล้วอังเชิญมาไว้ขึ้นมานั่งหอบอ่างสนมนางทั้งหลายอย่าได้เที่ยวมา อยู่ แล้วไปนากำลังกุมเมียนกวงงามกษัตริย์หนุ่มคุ้มสติยับยังบ่เผยทางให้พี่เอง พี่นะเอ๋ยยายเลยเบาเล่นๆถามข่าวทางเมืองหลังเป็นยังได้ทางบาบงมูสนมบ่มา บ่ พี่นะเอ๋ยยังพอกินพอต่างสนมนางบ่ไก่ป่วยทั้งการค้าก็คงรวย เศรษฐกิจใหญ่หน่อยคงหมุนคงบ่ลาถอย พี่นะเอ๋ยมากับกุ้งไปหน่อยหรือมาเที่ยวคนเดียวสั่งเมาเป็นมาขันเดียวบนบังไอเอง หรือพี่มีขนอนทางใดให้อายเวเชิญเนี่ยไฟขันห่วมน้องขันสาแล้ว จังคอยเมื่อนาดวงเดิน เอ้ยลานา
ขอบคุณรางวัลนำใจทุกบาทที่พี่น้องให้แม่พิศมัยเพชรลมโชยเด้อพี่น้องเด้อกราบขอบพระคุณ